<laughs> จะอย่างเป็นอย่างที่คิดไหมครับ เพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับทั้งคืนเพราะว่า กลัวว่าแบตจะไม่อยู่ <laughs> เดี๋ยวก่อน วันนี้นะครับ ผมอุตส่าห์เตรียม เตรียมกุญแจมานะครับเนาะ เพื่อจะมาล็อกครับ เพราะว่าเมื่อวานมีกุญแจดอกเดียวล็อกตู้ตู้ฝั่งโน้นครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันนะครับ พอดีผมมาคนเดียวต้อง ต้อง <laughs> เดี๋ยวนะครับ เปิด ผม <laughs> เดี๋ยวนะครับ หนึ่งสอง ผมว่าแล้วครับผม แบตหนึ่งก้อน ไม่ได้อยู่นะครับ ถูกถอดไปโดย ใครไม่รู้ <laughs> เอาเอาละครับ สิ่งที่กลัว จะเอายังไงดีครับ ตอนนี้ ก็ เอ่อประสานกับท่านผอสปบแป๊บนึงครับครับ แบตนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ ครับผมนี่นะครับเอ่อกุญแจล็อกไว้แล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม <laughs> อายาครับผม เอ้นี่โดนงัดครับ แป๋ว ครับโดนงัดนะครับนี่ผมยังไม่ได้แตะต้องนะครับ หาอีกหนึ่งตัวแล้วครับเนี่ย อันนี้คือผมถ่ายจากในรถ ครับผมครับ นี่ครับคลิปเป็นหลักฐานที่ว่า เรามาสร้างความปลอดภัยให้แต่ ถูกขโมยถูกอะไรมันก็ไม่ไหวนะครับ ครับผม